รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรั
เราโดนหลอกอย่างแรง
ก
ค่ะ
เป็นสาวคนหนึ่งที่สวยกว่าสาวในหมู่บ้านแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็มีใจจะไปบอกพ่อแม่มามาขอแต่ความจริงคือเขามีคู่มั่นแหละ แต่งงานแล้วนะเราไปเจอน้องคนนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้จีบกันในฐานะชู้สาวด้วยซ้ำไปแต่เราก็ชอบเขาอะความสนขอรูปเขาครูเอามาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์แม่บ้านยืนให้ดูรูปไพ่นี่
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดัง เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับและอ่านแล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่เราได้ต้อนรับศิลปินแห่งชาติ ครูเพลงนักปั้นมือทองที่เปลี่ยนชีวิตศิลปินจากดินเป็นดาวพูดแบบนี้ได้เลย และชีวิตของเขาเองก็จากดินสู่ดาวเช่นกันลำบากถึงขั้นนอนในสวนสาธารณะมาแล้วเราอาจจะเห็นภาพของผู้ชายคนนี้เป็นคนเงียบๆแต่คนที่เขียนเพลงได้แบบนี้ มีคนบอกว่าจริงๆก็น่าจะเจ้าชู้ไม่ใช่เล่น <laughs> จริงหรือเปล่าเปิดใจกันตรงนี้เลยครับครูสลาคุณวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แฟนคลับเยอะนะเนี่ย
ว้าว เอฟ ซี เยอะนะคะครู
เอฟ ซีเยอะครับผม
เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะวันนี้ได้คุยกับครูสลานะคะขอบคุณ
พี่ฉอดครับ
ค่ะ
มากๆที่มา
ครับขอบคุณมากพี่ฉอดพี่อ้อยครับเป็น เอฟ ซี
อ๋อ
ซื้อหนังสืออ่าน
เอาซื้อหนังสืออ่าน
โอ
ครับ
ด้
้
อ๋อซื้อสิ่ง
วยขอบ
ชอบอ่าน
ที่เราอ่านด้วย
ขอบคุณมากค่ะครูค่ะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเป็นคนที่ฟังเพลงลูกทุ่งรู้สึกทึ่งกับการใช้คำใช้ภาษาของครูเยอะแยะมากมายในหลายๆเพลงนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ซึ่งจริงๆเราเป็นคนใช้ภาษาหนักมากอยู่แล้วฮะ
เพลงฮิตมากจริงๆค่ะ
ครับ
ด้วยความ Club Friday ด้วยความพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยความเป็นนักเขียนกันอยู่แล้วนักพูดด้วยเราพูดถึงเพลงของครูสลากันเยอะมากว่าเขียนได้ยัง
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ดีใจครับ
ไงคิดได้ยังไงซึ่ง
ค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น
ครูเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของพวกเราจริงๆจริงๆค่ะ
ใช่ ค่ะค่ะ
ครับผม
คือคุณครูคะแต่ละเพลงเอาเนี้ยอย่างอย่างเพลงที่ทั้งหลายเนี่ยครูใช้เวลาสั้นสุดกี่นาที
สามสิบนาทีนะมันมีเพลงเร็วสุดและดังเป็นเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอายมันมีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องเร็ว
ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนื้อมาก่อนหรือทำนองมาก่อน
ถ้าถ้าคนเขียนแบบครูซึ่งไม่มีพื้นฐานด้านดนตรีจะมาพร้อมกัน
ไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเลย
ไม่มีครับพี่อ้อย
เล่นดนตรีก็ไม่ได้อะค่ะ
ไม่เป็นจังหวะก็ไม่ค่อยแม่นครับ
ฮะ แต่เพลงแต่ละเพลงที่ออกมาไม่เชื่อลองดูค่ะว่าเราคุ้นๆกับเพลงของครูบ้างหรือเปล่า
ครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอายเฝ้าคอยอยากยืนให้โอกาสใจ
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารอ อ้ายโทรหาเวลาเลิกงา
เสียงมักจ้องแบบเดาใจทางของครูได้บ้างคะ
น มีเรื่องเว้านำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้
ว้าวแค่บางส่วน
นี่แค่บางส่วนจริงๆแล้วยังมีอย่างเช่นนะกระทงหลงทาง
ค่ะ
จดหมายผิดซอง
จดหมาย ไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้โอ้โหผมผมไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะเนี่ย
ค่ะ จริงคุณสระ
แอบตกใจว่าไม่ใช่คนลูกทุ่งนะแต่เมื่อกี้ทำไมจำได้ทุกเพลง
ใช่ใช่คุณครู
เพลงดังมากจริงๆ
คือดังดังจริงๆเวลาเพลงครูสลาดังคือดังจริง
จริงๆ คือที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นคนฟังลูกทุ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นจะจะคุ้นเคยแล้วก็จะรู้สึกว่าทำไมเนื้อเพลงถึงแต่งได้ขนาดนี้หรืออย่างปริญญาใจค่ะอะไรได้รักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา
มีลูกศิษย์ที่เขาเรียนเก่ง มากๆตอนที่เรียนประถมที่เราสอน
ค่ะ
ทีนี้พอเขาเรียนจบแล้วเราก็เราเข้าใจว่าเขาได้เรียนต่อ
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาไม่ได้เรียน แล้วเขาหายจากบ้านไป
อ๋อ
แล้วพอกลับมานี่มาพร้อมกับคณะผ้าป่าเป็นประธานผ้าป่า เพราะว่าได้แฟนดี
อ๋อได้แฟนดี
ได้แฟนดี
ได้ปริญญา
ครูก็เลยว่าโอ้เด็กคนนี้ ตอนนั้นเราเรารู้สึกสงสารเขาที่เขาไม่ได้เรียนแต่วันนี้เราดีใจกับเขา
เขาก็ได้ปริญญาอีกแบบหนึ่ง
เขาเขาได้ปริญญาอีกแบบนึง
ค่ะ
โอ้โหดูสิ
โอ้เลิศจริง
ค่ะ
มันก็เป็นมันเห็นภาพก่อนแล้วแล้วค่อยมาเป็นคำ
ไมค์ ภิรมย์พรซึ่งถือว่าเป็น ซุปเปอร์สตาร์ตำนานของทางฝั่งลูกทุ่งเหมือนกันอันนี้นี่คือถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ตามมาหามาขอถึงบ้านกันเลย
ใช่ค่ะ
เขามาพร้อมกันกับในวันที่ครูเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเรียกว่าเป็นครูหรือว่าเป็นลูกศิษย์ คือมันยังอยู่ในระหว่างต่อสู้วันวันเริ่มต้นครูเริ่มมีเพลงตอนนั้นมีมีกระทงหลงทางแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
มีจดหมายผิดซองแล้วจริงๆไม้เขาออกอัลบั้มมาก่อนแล้วคันหลังก็ลาว
ค่ะ
แล้วเราก็ชอบเขาโอ้ออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วก็ดูเขานะ
<chuckles>
แล้วอยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่าตอนตอนประมาณเกือบทุ่มเนี่ย
ค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน ไปถึงบ้านเอ้ยไม้พี่ลงพร <laughs> เราก็ตกใจฮะ
เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เคยเห็นแต่ในในทีวีไม่รู้จักกันก็บอกว่าผู้ใหญ่ทางแกรมมี่นี่ให้มาหา
ให้ศิลปินขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเก๋ไหมล่ะ
มาหาคนแต่งเพลงค่ะ
ครับ แล้วก็นี่แหละฮะชวนมาร่วมงานที่ที่แกรมมี่ซึ่งตอนนั้นเริ่มเริ่มต้นในการตั้งค่ายลูกทุ่งใหม่ๆแกรมมี่โกลด์ใหม่ๆส่งไม้นี่ไปไปที่โน่นเลยไปที่อุบล
ค่ะ
ไป train อ่ะไปฝึก
ครับไป train ที่โน่น
ค่ะ
แล้วก็พอรู้ว่าครูก็เป็นคนอุบลผู้ใหญ่ก็เลยว่างั้นไปหาครูหน่อย
อ่
อืม
ไปตามไปตามคนที่เขียนเพลงกระทงหลงทางให้หน่อยอะไรเงี้ย
า ซึ่งซึ่งตอนนั้นเราเป็นนักแต่งเพลงอาชีพเหรอฮะ
เป็นครูครับพี่
สอนหนังสือ
รับเป็นครูใหญ่
รับเงินเดือน
ครับเป็นข้าราชการ
ทุก
เพราะฉะนั้น
ครู
วันตื่นไป
งานงานแต่งเพลงก็จะเป็นแบบงานอดิเรก
ใช่ใช่ตอนนั้นเป็นงานอดิเรกอยู่ก่อนที่ไม้จะไปหาคือเริ่มมีชื่อเสียงจากกระทงหลงทางและจดหมายผิดสองสองเพลงที่
ค่ะ
อ๋อ
ที่ทำให้ วงการเริ่มหันมอง
ตอนที่มานะตอนนั้นไมค์ ภิรมย์พรดังหรือยังฮะ
เป็นที่รู้จักผ่านการโปรโมทแต่ยังไม่ถูกยังไม่ถูกรับ
ค่ะ ยังไม่มีเพลงแบบเพลงทองของเขาอ๋อค่ะ
ยังใช่ใช่ใช่ คืออัลบั้มแรก
กับไมค์ ภิรมย์พรกว่าที่จะดังมากๆจริงๆเนี่ยก็หลายชุดจนกระทั่งเกือบถอดใจเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับอย่างอย่างที่ครูบอกว่าวันที่ไม้ไปหายังไม่อยากกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นครูด้วยซ้ำไปยังคือแบบว่าสู้ไปด้วยกันได้โอกาสพร้อมกัน
ค่ะ
คนหนึ่งหาวิธีจะเป็นนักแต่งเพลง
อืม ค่ะ
อีกคนหนึ่งหาวิธีจะเป็นนักร้องแล้วก็ที่สำคัญคือพอผู้ใหญ่ให้โอกาสมาทำชุดที่สองใช่ไหมฮะก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสชุดที่สามอีกชุดที่สี่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
โอ้โห
จนกระทั่งมาถึงเพลงที่เป็นเพลงที่ดังเหลือเกินของไมค์ ภิรมย์พร
ครับ
ยาใจคนจน
ยาใจคนจนเป็นวันที่เกือบจะกลับบ้านพร้อมกัน
กลับบ้านคือแยกย้ายแล้วเหรอคะ
ใช่เกือบแยกย้าย
คือแปลว่าถ้าไม่ดังก็เลิกแล้ว
เสมือนอย่างนั้นครับพี่อันคือแต่ก่อนแกรมมี่เวลาเวลาเขาทำอัลบั้มเนี่ยเขาจะมีการเปิดตัว จะมีการแถลงข่าวมีการโน่นแต่ชุดที่ห้าไม่แถลง
ค่ะ
ก็แปลว่าเหมือนเขาค่อนข้างจะถอนคันเร่งแล้ว
แบบลองผิดใช่ถอดคันเร่งช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ เศรษฐกิจลอยเงินบาทลอยตัวดีเจส่วนใหญ่จะหยิบยาใจคนจนมาเปิดก่อน
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าทุกคนดูลำบากกันหมดใช่ไหมอ่า
รู้สึกแบบเดียวกันรู้สึกแบบเดียวกัน
ค่ะค่ะ แต่จริงๆเนื้อเพลงมันก็เหมาะเศรษฐกิจนะเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ถ้าย้อนกลับไปแล้วสองเพลงแรกนั้นแต่งได้ไงอะคะเกิดอะไรขึ้น
กระทงหลงทางกับจดหมายผิดซอง
ใช่ใช่เพราะเราเริ่มต้นจากเราเป็นคุณครูเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่โรงเรียนแล้วไปแต่งสองเพลงนี้ได้ไง
ค่ะ
มีความจำเป็นนะฮะตอนนั้นแม่ป่วย แม่ป่วยหนักหมอบอกว่าแม่เป็นมะเร็งที่ที่ท่อน้ำดีแหละ
ค่ะ
อืม
เราก็โอ้โหหนักแล้วหมอก็จะให้กลับไปอยู่บ้านอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ผมกับพี่สาวมีคนรู้สึกว่า ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย อาจจะพาแม่มากรุงเทพ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยต้องต้องได้เขียนเพลง
เพื่อ
ค่ะ
คือคือไม่มี
หาเงิน
มันไม่มีทางอื่นอันนี้คือเหตุผลที่จะแต่ง แต่เรื่องที่แต่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในความจำนะครับแต่มันไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือจดหมายผิดซองเนี่ยมาก่อนมาก่อนมาตั้งแต่เป็นครูตอนยังไม่มีโฟกัสเรื่องที่จะมาเป็นนักแต่งด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่ว่าได้รับจดหมายผิดซองจริง
อ๋อนี่คือเรื่องจริง
ๆอ่าเรื่องจริงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวมีครั้งหนึ่งได้รับจดหมายที่จ่าหน้าซองถึงครูแต่เปิดอ่านดูข้างในเนื้อเหมือนเขียนการติดต่อซื้อวัสดุอะไรสักอย่างซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ
อื
กับเราเลยมันแปลกดีก็เลยเอาไปเขียนแล้วก็เอาไปสอนเด็ก
ม
ในวิชาภาษาไทยแต่ก่อนมันจะมีวิชาเรียงความจดหมายใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็พาเด็กร้องเพลงก่อนก็เอาเพลงนี้แหละแล้วอยู่มาวันหนึ่งอาจารย์สุรินทร์ภาคสิริ ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงท่านหาเพลงให้นักร้องอยู่ก็เลยลองส่งมา ก็ก็ผ่านก็ได้บันทึกเสียงส่งกระทงลงทางเนี่ยมามาจากเรื่องจริง
อ๋อ
<laughs> ในวันเริ่มต้น
นี
แต่ว่ากว่าจะเขียนได้เนี่ยผ่านมาเป็นสิบสิบปี
่
เป็นเป็นเรื่องจริงกระทงหลงทางนี่เหรอ
เป็นไปตามเนื้อเรื่องเลย
ไปลอยแล้วแล้วกระทง
อันนาความ
ตอนนั้นครูเป็นบรรจุเป็นครูใหม่ๆแล้วก็พอดีมีน้องคนหนึ่งซึ่งเขายังเป็นเด็กม.ปลายอยู่
อ่า
ก็สวยที่สุดในหมู่บ้านน่ะเป็นที่ล่ำลือ
ค่ะ <laughs>
ก็ได้ร่วมลอยกระทงครั้งแรกในชีวิตกับเขา
อื
โอ้
ม
ครูกับนักเรียน
ครับนักเรียนม.ปลาย
อ่านักเรียนมปลายต้องเน้นนะครูกับนักเรียนมปลาย
อายุห่างกันไม่เยอะนะฮะตอนบรรจุอายุสิบเก้าเอง
ยังเป็นครูหนุ่มๆอยู่เลย
อายุสิบเก้าบรรจุน้องเขาเรียนม.ปลายก็น่าจะสิบหก
อืม
นั่นเป็นเดทแรกไหมคะ
คล้ายๆ ถ้าจะเรียกอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆตอนนั้นคือเด็กๆก็ยุด้วยแล้วพี่คนนี้สวยโน่นนี่นั่น
ค่ะค่ะ
ก็จีบแหละ
เราก็แอบชอบและแอบมองเขาก็เขาก็ให้เกียรติแหละเป็นครูหนุ่มประจำหมู่บ้านคือหลวงพ่อจะพาทำพิธีที่วัดก่อน
ค่ะ
แล้วก็พาเดินจากวัดไปที่ลอยกระทงประมาณเกือบหนึ่งกิโล
ค่ะ
ระหว่างเดินมันมันโรแมนติกมากมันวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อื มค่ะพระจันทร์สวย
ก็เดินอ่าเดินไป
ค่ะ
จากรู้จักกันที่วัด <laughs> ไปถึงที่ลอยกระทงเริ่มเริ่มจะสนิท <laughs> ประมาณนี้
อ๋อเพราะหนึ่งกิโลนะครู
อ่าแล้วเขาก็ทำกระทงเผื่อเราก็อธิษฐาน อยู่พอสมควร
ค่ะค่ะ
<laughs> แต่ปรากฏว่าพอลอยกระทงปุ๊บมันเป็นอย่างเพลงเลยครับ
มันแยกเงี้ยค่ะ
มันคือครูไม่เคยลอยกระทง ของเขาเขาปล่อยเขาอาจจะยื่นมือไปไกลหน่อยแล้วมันก็ไปตามตามสายน้ำ
ค่ะค่ะ ตามสายน้ำ
แต่ของครูวางปุ๊บมันมันแฉลบเข้าข้างเลยประมาณนี้
อ๋อโถ
โอ้
กลายมาเป็นเพลงกระทงหลงทาง
วันนั้นใจหายไหมคะ
ใจหายกลับมาก็กลับมาก็
อ๋อเหรอ เรารู้สึกจริงๆกับมัน
รู้สึกจริงรู้สึกจริง
ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เพราะอธิษฐานไว้เยอะใช่ไหมคะ
เพราะแล้วก็ตอนนั้นก็ต้องต้องยอมรับว่าก็แอบชอบน้องนะแอบ
อ่า
อ่า
ชอบเพราะเราไม่เคยจีบสาวด้วยแต่มันเอ๊ะทำไมมันมีเป็นลางสังหรณ์ ทีนี้พอมาเขียนปุ๊บนี่ตั้งชื่อเพลงว่าลางสังหรณ์มันก็วังเวงเกินไป
น่ากลัวนะ
วังเวงก็เขียนเขียนแล้วไม่จบสักทีท่านไม่จบจนจนทิ้งเอาไว้เลย
ค่ะ
อ๋อเหรอเนี่ยกำลังถามก็คือเขียนแล้วทิ้งไว้
ทิ้งไว้ไม่ไม่จบเพราะว่าตั้งชื่อมันไม่ได้คิดคำว่ากระทงหลงทางยังไม่ออกหลังจากจดหมายผิดซองดัง
ค่ะ
มีคนตามให้เขียนเพลงให้ชายามิตรชัย
อืม
ถึงคิดถึงเพลงนี้คิดถึงเรื่องนี้
อ๋อค่ะค่ะ
อืม กลายเป็นเพลงที่แบบ
และคิดคำว่ากระทงหลงทางออก
ดังมาก
เป็นเพลงที่ดังมากสุดๆของชยามิตรชัย
คือด้วยความที่เราไม่ได้มีพื้นฐานด้านดนตรีเลยไม่ไม่ได้เล่นดนตรีไม่ได้เรียนดนตรีไม่มีความรู้เลย
ครับ ครับ
มันมีความมหัศจรรย์นะพี่อั๋นว่าอยู่ๆแล้วลุกขึ้นมาแบบรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนเขียนเพลงได้อะค่ะคุณ
ลำบากมากมันมีจุดที่ถึงขั้นว่าต้องนอนในสวนสาธารณะเลย
เวลาลาโรงเรียนมาเนี่ยมันเหมือนมีคำถามตลอดเลยเป็นครูใหญ่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงเพลงชาติมีความรู้สึกว่าเราเราผิดมันโหดโหดมาก
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก